<laughs> ก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านด้วยตอนนี้เราจะมาเล่นเกม A G A R I O ถ้าเล่นในคอมเล่นในคอมนะให้ทำงี้เนี่ย เอาแหละไปคลิกวืบแล้วก็ลากนี้ให้กลายเป็นสีฟ้าหมด จากนั้นก็ไปใส่ในเว็บนี้ก็จะได้เกมนี้มา เอาล่ะเรามาเริ่มเล่นเกมกันดีกว่า เฮ้ยใครวะตัวเบ้งๆเลย อยากรู้ว่ามันมันเป็นแมนซิ ช่างเถอะ อ่ะพิมพ์ละกันชื่อเราว่าคน อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าสายชาร์จในตอนนี้สั้นสุดๆเลย คนไทย นะแค่นี้พอ หรือเอาไปเนี่ยจะได้นี่เอาเริ่มเล่นอุ้ยอู้เกินเปิดมาก็เจอเลย อ่าคนไทยเออ อย่าไม่เอาไม่เอาเล่นเกมนี้เล่นกันอย่าทำหนูมึงอะไรอย่าทำหนู นะอ้า เออ อ้า เอออย่าทำหนู อ้า ลากันอย่ากินหนูเลย นะ โอ้โหตกเอฟเลยเมื่อกี้พลังงานพลังงานซ่อนอยู่อ้าคนเกิดใหม่นี่ แม่ เล่นกันทั่วโลกจริงๆ ดูรายชื่อตรงนี้รู้สึกยังไม่มีใครอยู่ใกล้เราเท่าไหร่แต่เป็นคนไทยนะ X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  ใครวะมัน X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  โคตรเยอะ ว้าว F V ไอเสีย เคี้ยสุดแมปอีกยาปวดขี้มากๆเดี๋ยวคุณคุณ ปวดขี้มากมาก เออรู้ละเราจะทำกินให้หน่อยกินให้หน่อยกินเรา กินเราก็บอกว่ากินเราเออดี อ่ะเราจะพิมพ์ว่าแฟนคลับพี่สกิน แฟน ครับเขียนไงวะออกดูแล้ว ครับ พี่ ซี กิน ทีทีอยู่ไหนอะ ที วีอา เอาสุดแล้วเหรอ ซี กิน ที แฟนคลับพี่สกินแล้วกัน
ไหนบอกว่าจะเล่นไหมครับเป็นอันหรอ
อ้าพี่แคทเกมอยู่นะอย่ามายุ่ง <laughs> เอาเอาเอาผิดที่ผิดแท่ผิดทางด้วย
บีเล่นอะไร
อ้าปวดขี้มากๆอย่ากินหนูแฟนคลับพี่ซีกิน เห็นไหมว่าแฟนคลับพี่สีกิน นะเออเดี๋ยวขอเปลี่ยนชื่อหน่อยกินหน่อยเออดีมากปวดขี้มากๆ ซีกินเขียนผิด โอเคถูกแล้ว เริ่มเล่นโอ้โหกูนึกว่าจะโดนกินแต่แรกแฟนคลับพี่ซีกิน ทีวี
บีเล่นอะไร
มา มาไอ้เชี่ยไม่ใช่มึง เออ
บีเล่นอะไร
สุดแมปอีก ไอ้ชาย
บีเล่นอะไร
ไอเอ็กเอ็กเอ็กนี่แล้วโอ้ชวิตก็มาทวิตก็มามึงลองคิดดู
บีเล่นอะไร
อ่า
บีเล่นอะไร
มา มาตัวบักเอฟเลยอีทวิตตัวบักเอฟเลย
บีเล่นอะไร
อ้า อย่าทำหนูมึงอะไรอย่าทำ
บีเล่นอะไร
เอ้ยอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งมาถามตอนนี้สิไอ้แบ๊อย่ากินอย่ากินกูจะกินมันแย่ ไอ้เหี้ย
แบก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 
เราจะ เอ้ยอยู่นิ่งๆดิ นิ่งยังเออนิ่งแล้ว
บีตายเท่าไหร่
เฮ้ยอย่า อย่ากูบอกว่าอย่า นี่ แค่นี้ไม่พอใช่ไหม
เอาลูกตัวใหญ่ๆดีกว่าไหม
งั้น ปวด พี่บีเอาลูกตัวใหญ่ไม่ได้นอกจากพี่บี จะต้องกินของให้มันตัวใหญ่ปวดขี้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 โอ้ โอ้เขาแต่งจะกินกันยังไงอ่ะ อ้า โอ้ยทำไมคนจีนมันมีแต่คนแต่คนเกาหลีมีแต่คนเล่นเก่งๆวะ นบ นบอย่ากินอย่ากินทำไมมันลุมกินแต่นบ โหดร้ายที่สุดทวิตก็มา โอ้ยตัวใหญ่กันเยอะจัง โอ้โหทวิตทวิตเล่นเก่งไปไหน ไม่เคยเห็นคนเล่นเก่งขนาดนี้มาก่อน
บีเล่นไหม
เฮ้ย สัตว์
บีเล่นไหมครับเกิดกันไหม
แบ็คพองหลังอ้า เออ เออ เอิร์ธไอโลก Skin อ่าหนูจะเอา skin เอ้ยดูแต่ละคนดิ เล่นกันใหญ่ นะ เล่นไหมสิ สามชั่วโมงผ่านไป ปรากฏว่าเจอซีกินทีวีนะ แต่เรายังไม่ทราบว่าเขาเป็นคนจริง เขาเป็นตัวจริงเสียงจริงหรือเปล่า เราจะไปดูกัน แฟนคลับพี่ซีกิน เราคือแฟนคลับพี่ซีกิน เขาจะได้รู้ว่าเราคือแฟนคลับ ฮัลโหลแฟนคลับหนูพี่ซีกินจ้าช่วยหนูด้วยหนูต้นแดกเรียบร้อย อ่าพี่ซีกินอยู่แปดเลยเหรอ เอ้าอยู่เก้าเลยหนูจะตามหาได้ไงอ่ะ อ้า เฮ้ย อ้า แปดอ้า พี่ซีกินอยู่เจ็ดแล้วเราต้องตามหาให้เขาอยู่หนึ่งให้ได้เลย โอ้โห พี่ซีกินจ๋า
พีซีเกมมันเป็นพ่อแล้ว
พี่ซีกินทีวีจ้าช่วยดูด้วยหนูคิดกลัวอยู่บนหลังคาไทยไทยพ่อกูจะหาพี่ซีกิน